ครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนว่าที่ลงไปอะเราก็ไม่ได้แต่งหน้าหน้าสดมาแล้วเพื่อนๆก็ชมว่า อุ้ยทำไมดูดีผิวดีจังกูเลยไม่แต่งหน้าเลยค่ะเสียเวลาโอเคไหมพอดีเดี๋ยวนี่ย้ายมาอีกเมืองหนึ่งแล้วครับ ก็มาอยู่อีกโรงแรมหนึ่งครั้งแรกที่เอ็ดได้มาเที่ยวลูก้านะครับลูก้าเป็นเมืองเล็กๆนะครับที่อยู่ในรัฐทัสคานีที่ไม่ไกลจากฟลอเรนซ์และก็ไม่ไกลจากปีซ่ามาก เพื่อนๆคนไทยที่ชอบการท่องเที่ยวมาอิตาลีถ้ามาฟลอเรนซ์มาปีซ่าอะไรเงี้ยปีซ่าเป็นเมืองที่เอ็ดเคยไปแล้วมันไม่มีอะไรให้ดูเลยนอกจากไอหอเอ็นปีซ่าเนาะแต่ว่าไอลูก้าเนี่ยเป็นเมืองเรเนซองส์ที่น่ารักสวยมากเลยที่เที่ยวเมืองลูก้าไว้เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่แวะมาแวะฟลอเรนซ์ฟลอเรนซ์มันเป็นเมืองที่สวยจริงๆ แต่ว่ามันโคตร touristic อะ เอ็ดว่าชิปมาลูก้าก็ดีนะ แบบมาวันหนึ่งก็พอแล้วเพราะเมืองไม่ได้ใหญ่มาก มันแบบเดินรอบเมืองอะแค่4 กิโลแล้วก็โรงแรมที่เอ็ดมาอยู่นะครับเป็น ในเครือ Marriott นะครับเป็น Autograph Collection ก็หรูหรามาเห่าได้ 11 เดือน แต่ว่าโรงแรมเนี้ย เหมือน มันเคยเป็นโรงแรมมันใช้ตึกของเป็นของโรงแรมเก่ามากกว่า 200 ปี มันเป็น historical town ของเมืองนี้เลยนะ ก็คือแบบเออดีมาก เวลามาเที่ยวกับแฟนคือแบบนางจะแบบที่สุดอะเออ คือโรงแรมนี้ก็ดีมากนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ <laughs> เดี๋ยวจะทำรีวิวให้นางด้วยละกันนะก็ไปเริ่มกันเลย ลุคเข้ากองเข้าไปแล้วเมื่อวาน อันนี้เอสบอกไว้ก่อนนะ เป็น my personal opinion ก็กูชอบนะคะ ความเห็นส่วนตัวไม่ได้ดู performance อื่นดูเลย ดูแค่ชุดเข้ากองว่าใครรอดใครไม่รอดนะ แต่เราจะเอาคนที่เราชอบแล้วกัน มาคุยให้ดู คนแรกเลยมิสเบลเยียม มาแบบว่าชุดสีชมพู ปัวมากหน้าชีสวยมากมานะ บอกเลยว่ามิสเบลเยียมมาดูนะ สวยมากเรายังไม่ดูการตอบคำถามไม่ได้ดูอย่างอื่นนะ แต่ดูจากลุควันแรกคือนางมาเรียบๆแกไม่ต้องคิดอะไรเยอะมาแบบเรียบๆค่าได้ค่า แต่มาเรียบๆมานี่ไม่ต้องคิดเยอะแบบใส่อะไรไม่รู้แม่งโถมเข้าไปอะไรเยอะแยะเยอะแยะเราจะพูดถึงชุดของน้องแอนชิลีด้วยนะ ในความเห็นส่วนตัว อย่ามาทัวร์ลงเอสนะ อันนี้ในพูดถึงคนสายตาคนที่ฉันคิดว่า ฉันเป็นคนมี taste ค่อนข้างโอเคอ่ะ คือเรามองแล้วเราว่ามันเยอะมันรุงรังอ่ะ เออ อ่ะ คนต่อไปที่เรา กูโดนทัวร์ลงแน่เลยทริปนี้ มันเป็นความชอบคือคนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะเราก็อยู่ในสังคมประชาธิปไตยแล้วกันก็ฟังมันเป็น constructive critic นะ เราจะบอกจะอธิบายว่าคือเคยบอกไปแล้วว่าเราสามารถพูดได้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบแต่ทำไม คนที่สองที่เราชอบชอบคนนี้ Japan ละกัน ขอขอบคุณรูปจากไอ้นี่นะครับไทยแฟชด้วยนะ เพราะว่าเอ็ดไม่มีเวลาคือมาเที่ยวอยู่ไม่มีเวลา research เลยแต่ไทยแฟชนี่ก็คือแบบเออเขาแบบเลิศเรียบหรูดูดีไม่ต้องคิดเยอะคือแบบว่าข้างในก็เป็นเดรสสีดำมีเลื่อมๆ แล้วก็เป็น over blazer ตัวใหญ่นะครับ สีน้ำตาล มันดูแบบคนอาจจะดูป้านะ แต่ total look มันดูแพงมาก เนี่ยแล้วหน้าเนอนางคือมันอิ่มเอมเปรมใจดีงามมากเลย คนที่สองที่ชอบนะ คนนี้ก็ชอบคนที่สามชอบคนนี้เหมือนกัน มิสเวียดนาม นึกถึงน้องนิ้งโสภิดากาญจนลินอะเหมือนกันเดะเลยถ้าใส่ชุดวันนั้นนะ ถ้าใส่ชุดของอะไรนะ Cherry Hill วันนั้นอะที่เป็นชุด final อะเออคือใช่เลยอะหน้าแต่งหน้าก็คล้ายๆนิ้มมีโหนกแก้มนะแล้วตาก็แต่งเหมือนคล้ายๆน้องนิ้งเลยอะแต่งแบบกรีดตายาวเหมือนกันเลยนะ ก็ดูดีมิสเวียดนามมาแบบเปรี้ยวๆนะเดรสแต่ดูดีเลยอะดูดี ไม่ต้องคิดเยอะคือใส่เดรสเนี่ยมาง่ายๆ สวยๆ จบ แต่ฟาดอยู่ คนที่ต่อไปที่เราชอบนะ Japan มีเวียดนาม อ่ะ ปารากวัย เนี่ยเราเสียดายคนเนี้ย คือเวเนอะดูท่าทางจะสวยมากเลยนะ แต่ดับอนาถมาก มันเป็นชุดดำไงแล้วมาสก็ดำอีก เออ มึงไปงานใครคะ มึงใส่ชุดดำกรอบทองขาวดำปุ๊บ มึงจบเลยจ้ะ ชีสวยนะ ดูเลยว่าสวยทะลุมาสแต่ว่าลุคนี้คือดำกรอบทองเนี่ยมึงจบเลยค่ะ เผาเลยจ้ะ3 วันเนาะ แล้วก็ อิสราเอล อิสราเอล ดูท่าทางนางสวยนะ แต่ว่าเออ เข้าใจแหละ นางใส่มาสเนี่ยมันก็เลยแบบ เนาะก็ แต่ชุดโอเคเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ให้เข้า top ของเอสนะ ก็มา play safe เออ คนนี้ก็ไม่มีคนพูดถึง เราว่าชี look ดีเหมือนกันคนเนี้ย Miss England อะดูดีเลยไอเฮอะเนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะมาแบบอย่างเงี้ย เข้าใจปะสวยๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่เราชอบนะ แล้วนางผมบลอนด์ไง ชุดแล้วชุดเดรสโชว์หุ่นชุดสีแดงสดขนาดเนี้ย คือปัวนะ ผมแบบไดตรงสวยเลย Miss England เราก็ว่าไม่ใช่ Miss England Great Britain เนาะ United Kingdom ทั้งหมดเลยนะ ก็เราให้นะคะ ใครบอกไม่มาใครบอกสายไม่แข็ง ฉันว่านางมาแน่ๆ คิดว่ายังไงก็น่าจะติด top 5 สวยแบบฆ่าตายไปเลย เอ็ดคิดว่าใบหน้าปีนี้ติด1ใน3คนที่ใบหน้าสวยที่สุดนะ คือสวยมากแล้วลุคก็ดี คือลุคดูแพง sophisticated มันดูเยอะแต่มันไม่รุงรังอ่ะ มันดูดี ให้ปารากวัย ปีนี้ปารากวัยมานะ ใครบอกไม่มา ใครบอกว่าสายนางไม่แข็งอย่างงู้นอย่างนี้ ฉันเถียง ฉันว่ามาแล้วดูแพงมาก ลุคคือสไตลิสต์ดีมาก คือแม้ว่ามันจะชุดมันจะรุงรัง แต่แม่ง total look คือแบบฉันว่า taste นางดี ให้ คนต่อไปที่จะให้นะ ปารากวัยมี บราซิล บราซิลนี่ก็top 5เคาะละ ยังไงก็เข้าไม่เข้าให้ ตบหน้าคนอื่นเลย ชุดอะเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่า ดูหน้า นางพญาโจลี่ อีดอก คือมันตาชมาก คิดว่ามิสบราซิลปีนี้เราหารูปเพิ่มให้อีกนะ ก็ดูจากไทยแฟชนี่แหละ นางรวมมิตรรูปไว้ ทุกคนเลยที่เด็ดๆ คือชุดมันชุดตัวชุดมันเป็น oversize blazer มันจะดูใหญ่กว่าตัวนางไปนิดนึง แต่มันพอมันเข้ากับหน้าของนางที่สวยขนาดนั้นแล้วชุดแบบ จริง ๆ ชุดเนี้ยมันไม่ได้เด่นอะไรเลยนะ แต่มัน total look แล้วมันดูดีอะคืออันนี้ก็ให้ ก็เออ ดีคิดว่าบราซิลมา คนที่มาแล้วฆ่าทุกคนตายของวันนี้นะ ที่เอ็ดให้อันดับหนึ่งนะ คือ ใครจะเถียงก็เรื่องของแกนะ แต่นี่มันเป็น my personal opinion เนาะ นางฆาตกรสาวของวันนะคะ คนนี้ฮันนาซาดู มิสอินเดีย บาเบาๆ เรียบๆ แต่ฆ่าทุกคนตาย จริงๆ คือมันเป็นเกาะอกนะ แล้วเป็น glitter อ่ะ จริงๆ ข้างบน ถ้าข้างบนแวบข้างล่างก็ไม่ต้องแวบนะ แต่นี่เขาแบบเออ total look ดีว่ะ taste ดี แล้วก็อยากหามิสอินเดียเต็มตัวแป๊บหนึ่งนะ ไปงานแต่งเพื่อนสวยๆอะแต่ฆ่าทุกคนตายฉันให้นาง วันนี้ฉันให้นางมงอันดับหนึ่งของเข้ากองฉันให้นางวันนี้นะครับ แล้วก็ลุคสุดท้ายที่จะพูดถึงนะเดี๋ยวต้องไปแล้วต้องไปแต่งหน้าแต่งตัว พูดถึงชุดนี้ แอน แอชลีย์สกอตเคเม Thailand กระเป๋าอะโอ้ยชุดสีชมพูใช้กระเป๋าสีเขียวมะสีเขียวอย่างเงี้ยเขียวโทนมาลาไคอย่างเงี้ยจะเข้ากว่าปะอันนี้คือเราเอามาใช้ไงเราก็เลยเอามาแบบ เหมือนแบบถ้าเป็นชุดเนี้ย แล้วเป็นกระเป๋าสีเนี้ยจะเข้ากว่าปะวะ คือแบบ มันกลืนแล้วกระเป๋าคือไม่มีความสวยเลยเป็นปาด้าที่ดูแบบ คือเราเป็นคนเล่นแฟชั่นเราก็เห็นไงว่าเป็นปาด้าแต่ว่า มันเป็นปาด้าที่ไม่สวยแล้วกูจะไม่มีทางซื้อเงินเสียเงินหลักหมื่นซื้อเด็ดขาด คือมันไม่เข้ากับชุดนี้ คือกระเป๋าเยินมากกระเป๋านี่คือแบบโยนทิ้งไปเลย ไม่สวยใบนี้ไม่สวย แล้วแบบมันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้ากระเป๋านี่แล้วข้างในอ่ะ เอ็ดว่าข้างในมันคิด จริง ๆ รูปที่ถ่ายที่เป็น lookbook เนี้ยดูดีนะ ถ้าเอากระเป๋าออกไปคือโอเคเลย แต่ มีแต่ วันที่เข้ากอง มันเป็นอย่างเงี้ย สิ่งที่รอดของชุดนี้คือสีกับน้องแอนชิลีที่ผมฟาร่าสวยปังมากกับการแต่งหน้านอกนางพังพินาศหมดเลย คือข้างในมันดูเยอะไปหมดอ่ะ และยิ่งสายสะพายมากองรวมกันอีก มันกลายเป็นแบบคือชุดของนางงามไทยที่เข้ากองวันแรกเอ็ดไม่ชอบเลยสักคน ปีใครวะ ปีนิ้งก็อะไรก็ไม่รู้ลุงลังเยอะไปหมด ปีฟ้าใสที่เข้าไปที่เป็นอะไรวะของชุดของปฏิญญา ก็ไม่ชอบ คือไม่ชอบเลยทุกคนเลย คือคิดเยอะเกินไปจนกลายออกมาเป็นอย่างเงี้ย คือ นี่ส่วนตัวบอกก่อนนะ ขอ disclaimer ก่อนว่าชอบน้องแอนชิลีมาก ชอบเชียร์มาตั้งแต่อยู่ในบ้าน แล้วเชียร์ให้ได้มง และเชียร์ให้นางได้มงของโลกด้วย อย่ามาอีพวกที่มาเม้นด่าใต้ฉันว่าแบบคนไทยไม่เชียร์ไม่รักคนไทย ไม่ ฉันเชียร์น้องยังไงก็เชียร์น้อง แต่วันเนี้ย ชุดมันไม่รอด เพราะว่ามันรกไปหมด แล้วมาเจอมาสมาเจออะไรอีกมัน แต่เข้าใจเรื่องของมาสว่าแบบมันต้องใส่เพราะช่วยความปลอดภัยแต่มาสอย่างนี้นะ ขอให้ความรู้นะ ใส่ให้ตายก็ไม่ได้ช่วย เพราะว่ามาสที่จะป้องกันตัวเองจากการติดโควิด ก็คือมาส FFP2 ที่มันได้คุณภาพ แต่ว่าอันนี้นะข้างในนะ อันนี้เราไม่รู้นะ ข้างในอาจจะยัด FFP2 ไว้ก็ได้นะ แต่คิดว่าไม่ได้ยัดแน่นอน ก็ เราไม่ชอบสิ่งอย่างที่บอกนะว่าสิ่งที่ทำให้ชุดนี้รอดก็คือน้องแอนชิลีเป็นคนสวยสูงสง่าหน้าสวย แต่งหน้าสวยผมฟาร่า มองลุคนี้แล้วคิดถึงลุคของฟ้าใส วันที่ใส่ชุดราตรีวัน final คือนาง ออร่านางพญามาละแต่ชุดฆ่าน้องมากๆเลย มันตันไปหมดอะอีตัวอีลู่ริ้วข้างในอะเปลี่ยนเป็นเกาะอกเปลี่ยนเป็นอะไรที่มันแบบที่มันดูสบายๆมะมันดูรกรุงรังไปหมด มาเจอสายสะพายอีก มาเจอมาสมาเจอกระเป๋าที่เหี้ยอีกคือ สงสารน้อง แต่ว่า however หยุดก่อนอย่าเพิ่งด่ากู โอเคไหม อันนี้บอกแล้วไงว่ารีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนผีสนแต่ใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็น my personal taste นะ คือเราไม่ชอบ อวยก็อวยนะ ถ้าไม่อวยก็ไม่อวย แต่วันนี้มาแล้วจ้ะ ชุดนี้ เข้ากองชุดนี้ก็หมดเรื่อง เรียบหรูดูแพงสวยมาก ทำไมไม่เข้าชุดนี้ คือชุดเนี้ยมาเป็นตัวน้องเลย คือมันดูแบบเท่ มันดูน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion จบมะ แล้วกระเป๋าอะถ้าโยนทิ้งได้ก็โยน แต่เข้าใจนะว่ามันเป็นงานสปอนก็ เนาะ เนี่ย ทุกคนตายปะ มาเรียบๆง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ สวย จบเลย จะคิดเยอะอะไรมากมาย คืออย่างเงี้ย มาแค่เนี้ยจบแล้ว โชว์หน้าสวยๆ จบ จบ ตายหมด
ลืมพูดถึงน้องคนนี้ไปอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือมิชิลี ชุดนางก็สวยนะ แต่ว่ารู้สึกว่ารูป portrait ที่ส่งกองอะสวยกว่าตัวจริงสวยน้อยกว่าวันที่มาเข้ากองสวยน้อยกว่ารูป portrait เยอะเหมือนกันนะ ก็ลุคนี้ก็ดีเอ็ดก็ชอบ
อันนี้ แล้วก็ Miss USA <laughs> ตัดละเราโดนด่าตัดไป Miss USA นะครับ Miss USA มงแล้วครับ เป็นนางงามจากเคนตักกี้นะ ไม่ได้ดู performance ไม่ได้ดูอะไรเลย ก็ดูจากรูปนี้ก็ยังเฉยๆนะ แต่ว่าก็อะไรยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอต้องไปแต่งตัวไป check out แล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวต่อแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อย Take it as a constructive critic นะ คือเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยนะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมีความ tolerant รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนิดนึงนะ อันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวของเอจริงๆ คือดีเราก็อวยตายไปเลย แต่เราก็เชียร์อยู่แล้ว แต่อันนี้คือ มันไม่ชอบมันก็ไม่ชอบจริงอะเข้าใจปะเออ ก็พูดตรงๆเนาะ อย่าโกรธนะ เราเชียร์น้องอยู่แล้วนะ เรา จะออกมาอวย พยายามจะออกมาอวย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 ให้น้องมงเลยนะ ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย
ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ